สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็เอาอีกหนึ่ง เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับของการ ใส่ท่อไอเสียนะครับก็คือผมได้ทำการใส่กาดนะครับใส่กาด เป็นเหล็กนะครับตัวนี้ทำมาจากเหล็กเป็นท่อขนาด2นิ้วนะครับ หลังจากที่ผมใช้งานได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าแคทในบริเวณนี้นะมันจะร้อนเป็นพิเศษ ก็เดี๋ยว ด้วยความกังวลเนาะว่ามันจะอาจจะมีผลกระทบกับตัวเครื่องยนต์เพราะว่ามันอยู่บริเวณใต้ท้องเราก็ทำแผงกั้น ความร้อนไปเลยดีกว่า ตัวแผงกั้นความร้อนนี้นะครับก็ยาวในบริเวณตัวห้อง เครื่องนะครับ ยาวไปจนเกือบสุดนะครับ แล้วก็ จะมีช่องว่างนะครับให้ลมลอดผ่านเนาะข้างล่างก็ไม่ได้ทำ ครอบจนหมดนะครับเพื่อให้ลมผ่านได้สะดวกนะครับ แล้วก็จาก ในการใช้งานผมใช้งานไปสักพักนะครับเวลาเราล้างรถเนี่ยน้ำจะเข้าท่อไอเสียทีนี้เราก็เบิ้ลคันเร่งให้ไอเสียมันไล่น้ำออกก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดคือเราต้องเจาะรู ระบายน้ำออกจากท่อไอเสียนะครับ โดยรูก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับนี่ฮะ ใช้ดอกสว่านขนาด1มิลลิเมตรนะครับเจาะ ทีนี้พอน้ำ เข้ามันก็จะระบายออกตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาเราขี่ในตอนเช้าๆนะครับมันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไร การสันดาปที่สมบูรณ์แบบทำให้เกิดไอน้ำนะครับซึ่งไอน้ำตัวนี้นะมันก็จะถูกระบายออกในส่วนนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงกันบ้างครับ นี่ก็คือเดินเบานะครับ จากการใช้งาน200กว่ากิโลนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการทำท่อให้สั้นแบบนี้นะครับ ก็ใช้คอโซนิกเนาะใช้แคทใส่เข้าไปแล้วก็ใช้ปลายเดิมปลายเดิมไม่ได้ผ่าอะไรนะครับเสียงที่ออกมาก็เหมือนเดิมครับอาจจะมีความแข็งกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าเราเอาหม้อพักออกแต่ว่าลักษณะการขับขี่ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย สำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ